แนวรบผิดปกติที่ชายแดนตะวันออก ณ ด่านสะพานผุ ชายแดนตะวันออกเป็นเส้นแบ่งที่ไม่ได้แบ่งอะไรมากนัก นอกจากธงชาติสองผืนที่โบกไหวด้วยลมเดียวกัน เสียงปืนจากเมืองหลวงดูห่างไกลกว่าเสียงไก่ขันเสียอีก วันนี้เป็นวันนัดหมายของลุงพูน ชาวบ้านจากฝั่งตะวันตก เขายกถังน้ำปลาชั้นดีข้ามเส้นสมมุติมาอย่างช้าๆ เพราะรู้ดีว่าอีกฝั่งหนึ่ง ป้าแก้วชาวสวนกาแฟจากฝั่งตะวันออกกำลังรออยู่ ป้าแก้วมีเมล็ดกาแฟคั่วใหม่ๆ ที่ส่งกลิ่นหอม ชวนให้ลืมเรื่องร้ายๆ จากข่าวได้เป็นอย่างดี เป็นยังไงบ้าง ลุงพูน ทางบ้านมีคนบ่นถึงเรื่องสงครามไหม ป้าแก้วเอ่ยทักทายด้วยภาษาถิ่นที่เราต่างรู้ดีว่ามันเป็นภาษาเดียวกัน โอ๊ย ป้าแก้วเอ๋ย สงครามมีแต่ในจอทีวี แต่สงครามท้องมันเรื่องจริง น้ำปลาล็อตนี้เอาไปเลยเจ็ดถัง ป้าแก้วใช้สำเนียงที่คล้ายกันเป๊ะตอบกลับ เจ็ดถังก็เจ็ดถัง ลุงก็เอาไปเลย กาแฟคั่วเข้มสี่กระสอบ อย่าให้ขาดทุนกันมากนักล่ะ เดี๋ยวจะไม่มีแรงสวดมนต์คืนนี้ ข่าวว่านายพลทางโน้นเขาโกรธนายกรัฐมนตรีทางเราเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ข่าวสารดังลั่นวิทยุ แต่เราได้ยินแค่เสียงไก่ตีกัน ลุงพูนหัวเราะเบาๆ ชาวบ้านเราไม่มีนายพล มีแต่ลุงกับป้า ต้องแลกของกันกินถึงจะอยู่รอด ป้าแก้วชงกาแฟร้อนๆ ใส่แก้วดินเผาให้ลุงพูน นี่กาแฟใหม่นะลุง กินแล้วจะได้มีแรงแบกน้ำปลาไปขายในเมืองหลวง พวกเขานั่งจิบกาแฟใต้ร่มไม้ใหญ่ เหมือนไม่ได้มีเส้นแบ่งเขตแดนอยู่ตรงนั้นเลย ยามเย็นใกล้ค่ำเมื่อการค้าเสร็จสิ้นทั้งคู่หันหน้าไปทางทิศตะวันออก แล้วพนมมือสวดมนต์บทเดียวกัน บทสวดที่ขอพรให้ครอบครัวปลอดภัยและข้าวปลาอาหารอุดมสมบูรณ์ ลุงพูนแบกถุงกาแฟกลับไปฝั่งตะวันตก ส่วนป้าแก้วก็แบกถังน้ำปลาข้ามกลับไปฝั่งตะวันออก การแลกเปลี่ยนไม่ได้จบแค่สินค้า แต่เป็นการแลกเปลี่ยนความไว้ใจและความผูกพัน ไม่ว่าเมืองหลวงจะส่งเสียงปืนดังแค่ไหน สำหรับด่านสะพานผุแห่งนี้ แนวรบที่แท้จริงมีเพียงแนวเดียว คือการต่อสู้เพื่อให้ชีวิตเรียบง่ายและสงบสุขดำรงอยู่ได้เสมอ